สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทักทายกันยามแลงๆ คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็นึกถึงพี่ถึงน้องว่า ได้หยังกินเนาะพี่น้อง สิเอาหยังมาปันพี่ปันน้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแบบง่ายๆ สไตล์ช่อง chalatrontalonthay เฮ็ดบนครัวเตาถ่านคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาผัดหมูใส่ดอกหอมเนาะพี่น้อง หมูก็ใส่บ่หลายดอกพี่น้อง ตามในคลิปนี่ล่ะ เฮ็ดได้ถ้วยหนึ่งเนาะพี่น้อง กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ก็แซ่บๆ เด้พี่น้อง ผัดดอกหอมมันสิหวานๆ เนาะพี่น้อง การเฮ็ดการกินก็บ่ยากเนาะพี่น้อง น้องเองก็สิเฮ็ดแบบง่ายๆ แหละ ไปชมกันเลยพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด มาติดตามกันเบิ่งว่ากับข้าวกับน้ำของน้องเฮ็ดออกมาแล้วหน้าตาสิถูกใจพี่ถูกใจน้องบ่ พี่น้องสิเป็นตาอยากเฮ็ดตามบ่ หรือจั่งใดก็ได้ ฝากพี่ฝากน้องคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ได้ เป็นกำลังแรงใจให้ช่อง chalatrontalonthay นำเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็ช่วงเก็บชั่วโมงเดินทางมากะค่อนไปแล้วล่ะพี่น้อง ก็เริ่มสิผ่านแล้วล่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ผ่าน 3,000 ชั่วโมงไปแล้ว ช่วงนี้ก็รอ 4,000 ชั่วโมงที่จะเข้ามา ช่วงนี้ก็เก็บชั่วโมงไปเรื่อยๆ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องผ่านไปผ่านมา เห็นก็เข้ามากดให้กำลังใจให้น้องแหน่เด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลาย คันสิเกิดขึ้นก็บ่ได้ เพราะว่าถ้าเฮ็ดโตผู้เดียวก็บ่มีพี่มีน้องก็บ่ผ่านเด้พี่น้อง ก็มีพี่มีน้องนี่ล่ะคอยให้กำลังแรงใจ เฮ็ดให้ช่องนี้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง การทำมาหากินก็เฮ็ดไปนำ ถ่ายไปนำ เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ วิถีชีวิตชุมชนความเป็นอยู่ของน้องเองก็มาใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพฯ ก็เฮ็ดงานไปนำเนาะพี่น้อง แล้วก็เป็นคนมีใจรักในการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนำแหน่จักหน่อยพี่น้อง เฮ็ดอาหารการกินนี่ก็สิเป็นคนที่มักเนาะ ถ่ายทอดเรื่องราวการเฮ็ดอาหาร น้องก็สิย้ำเสมอว่าเฮ็ดอาหารการกินก็เฮ็ดบ่ต้องยุ่งยาก ถ้ายุ่งยากมันสิบ่อยากเฮ็ดพี่น้อง บ่ต้องคิดหยังหลาย เฮ็ดตามวัตถุดิบที่เฮามี ปรับไปตามวัตถุดิบเนาะพี่น้อง อาหารการกินแต่ละอย่างก็ได้ มีอันนี้เฮาก็ใส่อันนี้ ปรับไป เปลี่ยนไป เฮ็ดไป แต่ว่าก็ในสูตรของเฮานี่แหละพี่น้อง เน้นอยู่ในพื้นฐานของความปลอดภัยและสะอาดเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ได้ การกิน อาหารการกินของแต่ละคนก็เฮ็ดในพื้นที่การประกอบอาหารที่แตกต่างกันไป อย่างน้องก็สิมักพื้นที่ที่เป็นแบบว่าเฮ็ดแบบครัวชาวบ้าน หรือครัวแบบชุมชนต่างจังหวัดของเฮานี่แหละ แต่ว่าน้องใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพฯ เด้อพี่น้อง มีพื้นที่ประมาณหนึ่งก็สามารถเฮ็ดกับข้าวกับน้ำได้ น้องก็บ่ได้พิถีพิถันปานใดดอกพี่น้อง เฮ็ดแบบฉบับของช่อง chalatrontalonthay อาจจะบ่ถูกใจพี่ๆ หลายคน หรือว่าถูกใจพี่ๆ หลายคนก็คอมเมนต์กันมาเด้อพี่น้อง เบิ่งเพื่อเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นแนวทางประกอบการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกันไปพี่น้อง ทุกคนเฮ็ดอาจจะบ่ถูกใจกันไปปานใดดอก แต่ว่าก็เฮ็ดไป เพราะว่ากับข้าวกับน้ำของแต่ละคนเฮ็ดแบบในแบบฉบับของเจ้าของ บ่ว่าไผเนาะพี่น้อง ไผถนัดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น เฮ็ดตามสไตล์ของเจ้าของ เฮ็ดแล้วก็กินได้คือว่าล่ะเนาะพี่น้อง เฮ็ดแล้วมันกินบ่ได้ก็เสียดายวัตถุดิบที่เฮามีเนาะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ผัดดอกหอมใส่หมู ต่อไปเมนูต่อไปน้องก็สิเป็นเฮ็ดเมนูทอดปลาดุกกรอบพี่น้อง น้องสิใส่ปลาดุกสองตัวเนาะพี่น้อง อันนี้เสร็จเรียบร้อยก็นี่ก็ทำการล้างกระทะเก็บของให้เรียบร้อย ก็ตามสไตล์ช่องน้องนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดกับเตาถ่านแบบฉบับบ้านๆเลยแหละพี่น้อง แต่ว่าก็อยู่ในกรุงเทพฯเฮานี่แหละพี่น้อง มีพื้นที่ก็เลยสามารถประกอบอาหารแบบนี้ได้ ก่อไฟได้เนาะพี่น้องเนาะ เมนูต่อมาก็คือเป็นปลาดุกทอดกรอบเนาะพี่น้อง ไอ้ที่ขาวๆโพลนๆในปลาดุกเฮานี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง เป็นแป้งทอดกรอบ เอาแป้งทอดกรอบโรยลงไปเลยเด้อพี่น้อง หั่นๆ ปรุงรสให้เรียบร้อยปลาดุกเฮา แล้วก็ขยำ ขยำเกลือ ขยำน้ำปลาตามสไตล์ของเฮา มักรสชาติจั่งใดก็ใส่ไปจั่งซั้น ใส่ลงไปแล้วก็เอาแป้งทอดกรอบคลุกลงไป บ่ต้องย้านมันเลยพี่น้อง บ่ต้องย้านมันเลอะมันหยัง บ่ต้องเอาน้ำผสมพี่น้อง เฮ็ดแบบน้องเลย สามารถเอาไปทอดแล้วปลาดุกเฮามันบ่แตกพี่น้อง เบิ่งสังเกตน้องเอาใส่น้ำมันเห็นบ่ น้ำมันมันสิบ่พุ่งเด้พี่น้อง มันก็สิเฮ็ดให้เนื้อปลาดุกเฮามันฮัดกัน แล้วก็สิกรอบไปเรื่อยๆ แซ่บพี่น้อง ลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ การทอดการเฮ็ดก็สิเฮ็ดสไตล์ช่อง chalatrontalonthay เฮ็ดบ่ยุ่งยากอีหลีพี่น้อง เฮ็ดแบบน้องนี่ปลาดุกบ่กระเด็นพร้อมนี่ เฮ็ดจั่งซี้เด้อพี่น้อง ให้เด็กน้อยกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บเด้พี่น้อง หรือเฮ็ดพริกน้ำปลาราดข้าวสวยฮ้อนๆก็แซ่บแซ่บเด้พี่น้อง แล้วแต่ผู้มีปลาแบบใดก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนกันได้เนาะพี่น้อง มีปลาทะเลหรือปลาแบบอื่นก็ได้ ก็เฮ็ดจั่งซี้ หมักให้เรียบร้อย หมักเกลือ น้ำตาล หรือว่าสิเฮ็ดแบบตำสามเกลอใส่ก็ได้ แต่ว่าน้องบ่ได้ใส่เด้ น้องก็ใส่แต่เกลือ ปรุงรสแหน่จักหน่อยพี่น้อง ใส่ผงชูรสหรือน้ำปลาก็ได้ ให้พอเพิ่นเนื้อซึมเข้าไปในเนื้อจักหน่อยหนึ่ง แล้วน้องก็เทผงไอ้เนี่ย แป้งทอดกรอบคลุกลงไปเลยพี่น้อง นี่ซื้อมาก็คลุกๆเคล้าๆ แต่ว่ายี่ห้อน้องบ่ระบุเด้อพี่น้อง ไปหาเอาได้ตามถนัดเลยว่าสิใช้ยี่ห้อหยัง แต่ขอให้เฮ็ดแบบน้องจั่งใดก็บ่กระเด็นพี่น้อง เห็นบ่นี่ น้องก็ทอดไปเรื่อยๆ ทอดใจเย็นๆ ทอดเตาถ่านน้องเนี่ย มันบ่ติด สังเกตเห็นบ่ มันสิบ่ติดกระทะ ถึงปกติเนื้อปลาดุกโดยที่ทั่วไปแล้ว ถ้าเนื้อสดๆ เอามาแล่แล้วจั่งซี้ลงไปในกระทะนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย กระทะแบบนี้บ่ต้องห่วงติด เหลือตั้งแต่กะก้างแล้วพี่น้องเอ้ย แบบนี้นะ แต่ว่าของน้องบ่ติดเด้ น้องเฮ็ดจั่งซี้พี่น้อง ลองกันไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ วัตถุดิบที่มีก็ปรับใส่ตามที่เฮามีแหละพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นปลาหยังก็สามารถเฮ็ดได้เบิดคู่อย่างพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้เลย เอาไปแล่ๆๆ ก็หมักให้เรียบร้อย คลุกแป้ง <coughs> ทอดกรอบให้เรียบร้อยจั่งซี้เลยพี่น้อง หน้าตาเพิ่นสิออกมาประมาณนี้ น้องสิพลิกให้เบิ่ง มันบ่ติดเด้พี่น้อง มันสิเหลืองเป็นตาแซ่บตั๊ว เคี้ยวก็กรอบเด้พี่น้อง ลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ เฮ็ดบ่ยาก บ่ยากเด้พี่น้อง เฮ็ดง่ายอีหลี อันนี้แนะนำเลยพี่น้อง ขอเน้นเลยว่ามันเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดแบบบ่ยุ่งยาก แล้วก็น้ำมันเฮาบ่กระเด็น บ่เปลืองพร้อมพี่น้อง เฮ็ดนี่น้องก็ทอดไปเรื่อยๆ อันนี้น้องใส่เตาถ่านเนาะ ถ้าไผมีเตาไฟฟ้าหรือว่าเตาแก๊สก็ใช้ได้คือกันพี่น้อง เตาเพิ่นแฮ่งเป็นเตากระทะเทฟลงเทฟลอนแฮ่งสิดีกว่าของน้อง เห็นบ่ น้องใส่ประมาณนี้ เห็นบ่ เนื้อปลามันก็สิร่อนออกมาจั่งซี้ กับกระทะมันบ่ติดเลยพี่น้อง ก็วิดน้ำมันใส่ ทอดไปจนว่า เอาแบบว่าเฮาแบบถนัดว่าอยากให้มันกรอบปานใด เฮาก็เบิ่งกะเบิ่งเอาพี่น้อง น้องก็สิเอากรอบประมาณนี้พี่น้อง น้องก็ขยับกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่ง ให้เห็นว่าในพื้นที่ของกระทะตัวนี้น้องใส่ปลาดุกตัวหนึ่งทอดก็เต็มที่ไปเลย มื้อนี้น้องเฮ็ดสองโต น้องก็สิทอดสองครั้งเอาพี่น้อง น้องก็คลุกๆ คับๆ คลุกๆ เกลี่ยๆ อยู่ตามสไตล์น้องเลยล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ติดก็ดีแล้วพี่น้อง ซึ่งปกติน้องบ่ได้ใส่แป้งทอดกรอบ โอ้ย พี่น้องติดกระทะเป็นตาหน่าย บางผู้เพิ่นทอดอาจมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็มี แต่ว่าน้องให้เฮ็ดวิธีลัดให้พี่ให้น้องแบบบ่ต้องคิดอิหยังหลาย ก็สิใส่ประมาณน้องนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าอันบางที่ อันพี่ๆ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำขาย เพิ่นก็สิมีวิธีที่แบบว่าบ่ต้องใส่แป้งก็ได้ หรือจั่งใดน่ะ อาจจะมีวิธีที่หลากหลาย แต่ว่าถ้ามาพบมาพ้อคลิปน้องก็สิมีวิธีประมาณนี้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้อง น้องก็ทอดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ไฟก็บ่ต้องสุมให้มันไหม้แฮงดอกพี่น้อง ขนาดกลางๆ ทอดไปเรื่อยๆ ให้มันสุกข้างในนำ น้องก็สิวิดน้ำมันไปวิดไปวิดมาเนี่ยพี่น้อง คว่ำไปคว่ำมา จนคิดว่ามันสุกตรงสองฝั่งแล้วก็เรียบร้อย ก็ค่อยตักขึ้นเนาะพี่น้อง ผู้บ่มักกรอบหลายก็ ถ้าว่ามักก็พอสุกก็ได้คือกัน แต่ว่าน้องก็มักกรอบๆ แหน่จักหน่อยเนาะ ปลาดุกมันจั่งสิแซ่บเนาะพี่น้อง กิน นี่น้องก็กดๆ จั่งซี้พี่น้อง คลุกๆ กับๆ งับๆ ไปตามสไตล์น้องแหละพี่น้อง ช่องนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ยุ่งยากดอกพี่น้อง น้องอยู่ในกรุงเทพฯ เด้พี่น้อง น้องบ่ได้อยู่ต่างจังหวัด น้องก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ ตามสไตล์น้องนี่ล่ะ มีพื้นที่แน่นี่บ่ มันสิเป็นประมาณนี้พี่น้อง กรอบกรอบตัวพี่น้อง เวลาเอามากินแล้วแซ่บคักปานหยังเด้พี่น้อง ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ บ่ยากอีหลี วัตถุดิบเข้ากันนี่ล่ะ มีปลาดุกแหน่ ไผมีหยังก็ใส่ได้คือกัน ปลาเนื้ออ่อนก็ใส่ได้พี่น้อง เฮ็ดแบบน้องนี่ล่ะ เอาหมักให้เรียบร้อยก่อน ปรุงรสให้เรียบร้อยก่อนเด้อ ก่อนเข้าไปคลุกแป้งทอดกรอบ บ่แม่นว่าไปคลุกกับแป้งทอดกรอบ มันสิเกิดเป็นน้ำ เฮาเอามาทอดมันสิกระเด็นใส่เฮาเด้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้เฮาก็หมักให้เรียบร้อยก่อน หมักเนื้อสัตว์ให้เรียบร้อย หรือจะเป็นเนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อหยังก็ได้พี่น้อง เอามาทอดก็เฮ็ดได้คือกัน มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่โตที่สองนะพี่น้อง ใส่เนื้อหมูเอามาทอดลงไปนำน้ำปลานี่พี่น้อง ก็กรอบคือกัน น้องเอาไปเฮ็ด นี่น้องสิทอดแล้วตัวนี้แหละ น้องจะเอาเนื้อหมูลงมาทอดนำ เพราะว่ามีเนื้อหมูอยู่ก้อนหนึ่ง ผสมกับทอดลงไปในปลานี่แหละพี่น้อง กรอบคือกัน อันนี้ก็ได้พี่น้อง คลุกๆ คนๆ ปี้ๆ คนๆ ขยำขยี้ ขมีขมันลงไปเรื่อยๆ แหละพี่น้อง สไตล์น้อง น้องก็สิเฮ็ดจั่งซี้แหละพี่น้อง นี่ๆ กดๆ นี่จักหน่อย ให้น้ำมันมันซึมเข้าไป ปึ๊บ น้องก็ปีนๆ เห็นบ่ เนื้อมันกรอบ มันบ่ไหม้ สังเกตมันบ่ไหม้พี่น้อง แต่ถ้าเฮาใช้ไฟแบบไฟฟ้าอาจจะยากแหน่จักหน่อยพี่น้อง ในการคอนโทรลไฟก็ค่อยปรับๆ เอา อันนี้ก็คือเพิ่นว่าแหละ ถ้าต้องถนัดคือการใช้ถ่าน น้องก็สิบ่ว่ามันยุ่งยากปานใด แต่ว่าน้องใช้ ถ้าเป็นพวกที่ใช้เป็นเตาไฟฟ้า มันก็สิคอนโทรลไฟแบบว่ามีปรับร้อนเย็นได้เนาะ แต่ว่าน้องก็สิเฮ็ดสไตล์ของน้องก็คือใช้เตาถ่าน น้องก็ค่อยกลับเอา น้องก็สิทอดไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็มาเตรียมของว่าเฮาจะเอาขึ้นแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ปึ๊บ เรียบร้อย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง กรอบไปได้นี่พี่น้อง น้องตักขึ้นแล้ว น้องก็เฮ็ดจั่งซี้แหละพี่น้อง อาหารการกินก็เฮ็ดบ่ยุ่งยากดอกพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ตามสไตล์ช่องชลาธรนี่แหละพี่น้อง ปีนไปปีนมา ควักไปคลุกมา เสร็จเรียบร้อย เป็นปลาดุกทอดกรอบของน้องบัดนี้ เน้นไปทางพุ้น กรอบแบบว่าสะเทือนเลือลั่นเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บคักเด้ ปลาดุกเนี่ยเนื้อมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ น้องก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ กระทะเฮาก็น้ำมันมันยังบ่ขุ่นเด้ เพราะว่าต่อไปน้องก็สิเอามาลงอีกจักโตหนึ่ง สังเกตว่าน้ำมันมันเดือดๆ น้องเอาปลาลงมาทอด มันก็บ่กระเด็นน้ำมัน เห็นบ่น่ะ นี่มันทอดง่ายอีหลีพี่น้อง มันบ่ไหม้เลยพี่น้อง เห็นบ่ น้องก็ค่อยขยับขยับ แต่ว่าน้องก็เอาเนื้อหมูลงมาทอดนำ อันนี้ก็สามารถทอดได้กับเนื้อสัตว์ทุกชนิดเนาะพี่น้อง ใส่กับแป้งทอดกรอบเอา คลุกๆ คนๆ ทอดๆ ไป มันก็ได้กินแล้วพี่น้อง หน้าตาเป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้อง ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ ตามสไตล์ช่องแบบนี้ล่ะพี่น้อง ช่อง chalatrontalonthay ก็จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ทุกๆ ก้าว ทุกก้าว เขาเรียกว่าทุกๆ การเดินทางก็มีพี่มีน้องให้กำลังแรงใจน้อง ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ บ่เคยลืม ช่องน้องสิเติบโตได้ก็ได้พี่ได้น้องนี่แหละเข้ามาเป็นกำลังแรงใจ เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้ช่องมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง เฮ็ดช่องยูทูบก็ขอบบุญขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็ทุกๆ คนที่เป็นกำลังแรงใจนี่แหละพี่น้อง ส่งถึงบ้างบ่ถึงบ้างก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง อาจจะบ่ได้เอ่ยเป็นนาม แต่ว่าเอ่ยถึงว่าผู้ที่เข้ามารับชมหรือว่าผ่านไปผ่านมาได้เห็น ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ปลาทอดกรอบของน้องก็หน้าตาประมาณนี้พี่น้อง กับข้าวกับน้ำของน้องก็สิมีอยู่สองอย่างมื้อนี้ ผัดดอกหอมกับปลาดุกทอดกรอบเนาะพี่น้อง กินกับแจ่วเนาะพี่น้อง แซ่บๆ เด้พี่น้อง ราดข้าวสวยฮ้อนๆ ก็แซ่บๆ อยู่ว่าพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว หน้าตากับข้าวน้องก็สิประมาณนี้ เฮ็ดง่ายๆ จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นำจ้า